สุดท้ายครับ
ซ้าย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 พี่นุกไปล้อซ้ายพี่นุก
ไม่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 ฟังนะ
ผมว่าแก๊งหญิงเสียไม่ได้นะครับแก๊งหญิงต้องชนหญิงนะ ผมบอกเลยแก๊งหญิงต้องชนหญิงนะเสียไม่ได้นะในความคิดผมน่ะโอ๊ย
แล้ว
วีเหรอพี่ อาร์ วี เหรอ
กลับมาเล่นขำ
ๆขำเฮียอะไรกดทั้งวันครับ
ตีกันเหรอพี่
นะครับตีป้อมครับตีป้อม
แอร์ดรอปลูกหกนะครับ
สิบวินะครับ
ทำไมวันนี้ไม่คนสิบเก้านะ
ตอนแรกคนมันสิบแปดแล้วนะ มันไปไหนวะเนี่ย ลูกหกนะลูกหกนะเฮ้ยใครยังไม่เข้าวอลบอยเข้าวอลหน่อย มาแล้ว
เล่นตะวันฉายมัน
บาร์วันนี้ใครขาดอ่ะโบร
หนาวลาคนหนึ่ง
แอร์ดรอปลูกหก เห็นจำบอกแคสอ่ะ
แค่นะ
ไหนนัตตี้กับเลน
จำจำ
ครับนัตตี้วะ
ว่าอยู่ใครรีบบอกไป ต้องมีสิบเก้าปะ
เออ
อยู่ปะเนี่ย
คือ
แต่คอปไม่อยู่คอปบอกว่า ไฟดับ
ไอ้บ้าเดี๋ยวมึงเอาของ airdrop ลูกตีหนึ่งละ
ครับเพื่อนได้ข่าวว่าได้ข่าวว่านายลั่นนายนายลั่นจัดเลยเหรอตีหนึ่งอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
แบบนายนายไล่นายไล่หัวทุกแก๊งเลยเหรอนายอ่ะ
ทีมทีมไฟทีมไฟเรารีดี
ไม่ก็บอกว่าแบบลั่นจัดอะ
กูมั่นใจมากว่ากูกดเข้า
แต่แต่แต่พี่แต่แต่พี่นุกไม่เข้านะเมื่อวานอ่ะพี่นุกอ่ะตีหนึ่งเข้าได้แต่ไม่ยอมเข้า
พี่ดูโคตรช่วยอ่ะ
ผมฝากฝากไว้ให้คิดนะครับ
เข้าไม่ทันเข้าไม่ทัน
ไม่แต่เมื่อคืนมีคนบอกผมว่าพี่บอกว่าพี่แค่เข้าวอยเฉยพี่ไม่เข้า airdrop นะ
ก็บอกว่าเข้าไม่ทัน มันเข้าไม่ทันเข้าไปกูก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี
พระเจ้า
พี่เธอเกือบสวย
โอ้โหเสียงภูอื้อซ่าเลยว่ะ
ชิวก็ตีกันให้ได้พอแล้ว
ตอนนี้เราเยอะกว่านะเว้ยตอนนี้
เอ้ยเออขอเกาะหน่อยเยอะๆเลย
ต่อแถวไหม
พี่หอมครับ
ต่อแถวครับต่อแถว
ออกออกออก
ต่อแถวครับแถวหน้ากระดานเรียงยี่สิบ
ไอสัตว์จ้ำม่ำเข้าทันเหรอครับเนี่ย
เป็นใช่ไหมพี่
ไอ้บากู
ที่สีแดงไม่เข้ามาแก้กูเลย
หน้ากากนะ
อ่าหมดทุกอันเลยแล้วก็เพนมีห้า
พี่จุ๋ม
ผมเกือบเข้าไม่ได้นี่พี่
โอ้โหที่ชมพูอย่างเยอะเลยว่ะ
เต็มหลอด
อย่าโหอย่าโหเรา
ไม่เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย
ยาจกเว้ย
ยาจกไม่เคยแพ้ครับ
หยับหน่อยพี่จุ่ม
ถ้าแพ้คือโดดน้ำ
หยับหยับ
ไอพี่พี่ลูกพี่
อะไรอ่ะพี่นุ๊ก
เนี่ยสี่สิบแก๊งที่ดีสุดใน FiveM อ่ะ
อะไร
มียาจก
เกาะพี่เกาะเกาะเดียว
ไม่น่าจะมีนะ
นี่อันดับที่สามเก้าอ่ะ
เกือบสุด
เล่ไอ้เหี้ยเอากูไปไว้ตรงนั้นอย่า
ไอ้เหี้ยลองโลเลยสัตว์
ตายเขา
ไม่มึงมึงไม่ต้องกูเข้าไปในสี่สิบดีกว่าถ้าไว้ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยววันนี้แผนคือไง ให้ผู้หญิงเขาเตียงก่อนไหมเพราะว่าแก๊งสีแดงไม่มา
ตีว่าไป
ไม่มีอะไรเลยอย่างงี้ให้กูยืนเอาเลยปะล่ะ
ไอ้จ้ามีไอดีอยู่ใช่ไหมนัตตี้มีนัตตี้มีไอดีไหม
มีมีมีดี
เมื่อวานไม่ได้ชุบเลย
เขามีนะไม่เมื่อกี้ผู้หญิงผู้หญิงคนนึง
เกาะอย่างเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
แก๊งสีแดงเขามา
เข้าผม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 
คนเดียวเองเพื่อน
ใช่แล้วก็เอาเพจมากระดาษถ้าแค่สองอย่าง เอ ดี มีอยู่ใช่ครับ
ไอ้เขียวขอเกาะไอ้ไอ้ดอกเมื่อวาน
มันเท่าไหร่บ้างวะ
เกาะศูนย์ตอนนี้ไม่มีเลย
ประมาณสามสิบเพราะตอนนี้เกาะในตัวกูหมดละ
ในคำคมผมเฮ้ย
ได้เท่าไหร่วะมันได้เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เกาะเกาะราคาเท่าไหร่อ่ะที่เขาขายกันอ่ะราคารับอ่ะพอรู้ป่ะใครรู้มั้ง
ห้าพันห้าพันถึงสี่พันห้าครับ
สี่พันห้าห้าพันพี่คนรับ
มาต่อใครเพนเอามาได้เอาเพนใช่ไหมพี่ตะวัน
เอ ดีไหม เอ ดีกูมีสาม
แล้วเพนนะเพนรู้ราคาไหม
อืมเห็นเขารับสองพันห้า
สองพันห้าสามพันสามพันห้า
ขวดหนึ่ง
โคตรแพงพี่เห็นสภาเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะเอามาขายให้แล้วนะครับตอนนี้ผมไปจับสาย airdrop
สายไฟสิบร้อยก็ปูน
ปูนพี่จุ่มเดี๋ยวของพี่เอ่อเดี๋ยวเนี่ยหลังจบ airdrop เดี๋ยวผมไปเช็คของให้
คุณเจมส์จะกรุณาขายผมเท่าไหร่ครับ
ที่มีบูมไม้อยู่ใช่ไหมครับคุณจุ่มครับ
ใจเย็นบอสใจเย็นโอ้ยมึงหาวไม่หยุดเลยวะ
เขามานั่นแต่เขามาคนเดียวอ่ะสีแดง
ถอดรองเท้าให้หน่อยดิคนละที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสปอนเซอร์หลักมาเว้ย
อะไรอะ
จนตอกจนตอกทักมาบอกว่าจะแบ่งขายเกาะกับเพนให้อย่างละพันเพนขายพันเพนขายขวดละเอ่อขวดละพันจนเกาะสองพันพอ
มาดิบอกเขาเอาเลย
เออบอกบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ฟรีได้ป่ะพี่ลองถาม
บอกเขา
ได้หนึ่งลี่ได้หนึ่งลี่
ไม่แต่ว่าหลังหลัง
เขาทำตัวน่ารักนะ
ไม่แป๊บนึงหลัง airdrop ขอรบกวนทุกคนมาจ่ายเงินที่ land ด้วย
รบกวนด้วยนะครับใครที่รู้ว่าค้างจ่ายนะเป็นปัจจุบันด้วยนะครับ
จ่ายให้หน่อย
จ่ายแล้วครับเดี๋ยวผมไปไปเอาเขาก่อนไหม
ขาย candy
จ่ายแค่อะไรเฟ่เมื่อวานมึงยังไม่จ่าย
เออ
ฮะจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่จ่าย
อ๋อมันถึงจ่ายล่าสุดเหรอ
ส่วนใครที่ชอบดราม่า
เอาฆ่ากันเองทำไมน่ะ
ไม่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 แดงแดงแดง
ผู้หญิง
ว่าผู้หญิงยอมกันไม่ได้ครับ เรื่องนี้เราจะไม่ต้องทำอะไรไปดู
เราไม่ต้องยุ่ง
เอาเขียวมึงไม่ใส่หน้ากากใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมฝั่งซ้ายเขาเยอะจังวะ
เยอะเยอะมาก
มันเยอะเยอะพี่
อย่างนี้มันยอมกันไม่ได้
ซ้ายซ้ายเยอะไม่ว่าทำไมขวาไม่จั่ว ซ้าย
ไม่มัน
วิ่งไล่
ไม่ตอนนี้มันเหลือ
ขวาไหมให้ให้เขาไปประจบกันไหม
เดี๋ยวนะตอนตอนตอนนี้มันมีแค่สามแก๊งปะเพราะตรงข้ามมัน
ใช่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 
เป็นตัวแปรแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว
เราเราฟังเราฟังเราฟังไอ้เกล
ไปไหน
มา
ไอคิวเลือกเลย
เราฟังเกลเราฟังเกล
ยังไงมีสามแก๊ง
อยู่นี้แหละมันไม่บวกก็ไม่บวกเราประหยัดของ
นี่ไหมเอานี่ไหมเราไปบอกเขาพี่ตีกันหน่อยผมอยากดู
เสียงกิวเบา
เราก็ทำทรงไปยังไงเราได้อยู่แล้วเราได้ airdrop อยู่แล้ว
แก๊งหญิงเขาไม่ยอมกันหรอก
มึงดูว่าใส่ชุดดิโอ้โหกระโปรง
ซินเดอเรลล่า
เห็นหลาเลยอ่ะ
นี่งานแจ
เราอยากโดนผู้หญิงลุม
น่ายืมกระโปรงไปเลี้ยงไก่ว่าไงนะ
แต่จริงกูชอบความ
นี่แปลกๆนะผู้หญิงรุนผู้หญิงรุม
ก็แก๊งหญิงล้วนผู้ไอ้สองแก๊งไงลุมไงเพราะว่าเขาติดลุมเราอยู่แล้ว
ไม่เราปิดฝาได้ก็คือจบแล้วเนี่ยรอชมพูต่อเอาไง
ไม่ใช่คือถ้าถ้าจะเข้าต้องเข้าชมพูพี่ถ้าเข้าฟ้าแล้วชมพูแจมยากกว่าเดิมอีกผมดูทรงและให้ทายนะคือแม่งแจมแน่นอนอ่ะเราเข้าไหนอีกแจมแจม
เหมือนจะไปเหมือนจะไป
ไม่มีทางที่มันจะปล่อยให้เราหนึ่งหนึ่ง
ให้พี่วิ่งไปยุยงให้ไหมล่ะ
ไปดิพี่ซ้าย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 
พี่คิดว่าพี่จะรอดกลับมาไหมล่ะ
ไม่พี่วิ่งไปยุ
ผมว่าเขาน่าจะเปิดพี่
พี่วิ่งยุยงให้
ถ้าพี่ลูกตายเราเขาใส่เลยถ้าพี่ลูกตายเราใส่
ไอพี่มันมันมันเลยเวลาแล้วแล้วมันเก็บกล่องได้ไม่ใช่หรอกดอ่ะ
ห้านาที
กดอ่ะ
ห้านาทีสุดท้าย
ซ้าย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 พี่ลูกไปล่อซ้ายพี่ลูก
ไม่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 ฟังนะ
ผมว่าแก๊งหญิงเสียไม่ได้นะครับแก๊งหญิงต้องชนหญิงนะผมบอกเลยแก๊งหญิงต้องชนหญิงนะเสียไม่ได้นะในความคิดผมน่ะโอ๊ย
ไอ้บ้ามึงไปหลบอะไรอยู่
เราชมพูจะรับ
กูเข้าไปแทงได้นะเพื่อน
เอ้ยเว้ยบนขวา
ถือว่าผมพูดแล้วนะ
กูแทงกูแทงได้ฟรีๆเลยเนี่ยหนึ่งศพเนี่ย
แทงดิแทงดิโอ้แม่วิ่งเป็นวงกลมไอ้เชี่ย
ไม่ไม่กูตัดให้ได้กูตัดให้ได้กูตัดให้ได้
บอกเลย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 งานบวกเกิดงานบวกเกิดเพื่อน
พี่นุกไทยชูพี่นุกหน่อย
ทิกไม่อะไรวะโดนตี
ชมพูซ้อนชมพูซ้อน
เจ้า
ชมพูจะซ้อนนะระวังดูดีพี่ตะวันพี่ตะวันคำไว้พี่ตะวันไม่ต้องเล่นแล้วพี่ตะวันคำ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 รอดชมพูพี่ตะวันพี่ตะวันคำรอดชมพูคำรอดชมพู
ความลับอยู่นะความลับอยู่นะ
ชมพูแจมนะ
เข้าแล้วนะ
เอาชมพูก่อนเอาชมพูก่อนเอาชมพู
ตายหนึ่งชมพูตายหนึ่ง
ก่อนเอาชมพูเลย
เฮ้ยเราโดนเยอะเฮ้ย
เฮ้ยเอาชมพูก่อนเอาชมพูก่อน
กูดึงให้พวกมึง
อย่าจกเอาชมพูก่อน
หมดกูไหวกูไหวมึงปิดตรงนั้นให้หมด
เล่นแค่ริมเล่นแค่ฝั่งริมเล่นแค่ฝั่งริมเล่นแค่ฝั่งริม
เฮ้ยข้างข้างล่างที่ปิดอ่ะมา
สอนเหรอ
เฮ้ยกูตายกูตาย
สอนเหรอหึ
ดันดันขึ้นไปข้างหน้าชมพูได้ปะดันขึ้นไปชมพูได้ปะ
สอนเหรอหึ
ดันไปดันชนชมพูดันชนชมพูดันชนชมพู
มามาลงหน่อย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 
ชมพูก่อนชมพูก่อน
ไปเล่นกันหน่อยครับ
โอ้ยโอ้โห
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยพี่ไม้พี่ไม้กันหน่อยพี่ไม้กันหน่อย
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
บาตายพี่บาตาย
ไอ้หนูไม่ติดว่ะ
ติด เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ไหวนะไหวนะไหว
เฮ้ย
เอาชมพูก่อนนะปิดไปเลยปิดชมพูเลยปิดชมพูปิดให้ลงนะปิดให้ลง
ทีบได้ไหม
เยอะนะบอกไว้ก่อนฟ้าจะเข้า
ทีบอยู่นะ
ทีบทีไอ้จ้ำ
ทีบอีกพี่อ่ะ
เอ้ยไม้เดี๋ยวปิดชมพูให้มีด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 
มีมีปิดชมพูไม้ไม้ไปเล่นสีฟ้าไม้ไปเล่นสีฟ้า
เล่นฟ้า
เล่นฟ้าเล่นฟ้าพี่ปิดชมพูพี่ปิดชมพู
มีปิดชมพูมีปิดชมพูไม้เล่นสีฟ้าไม้เล่นสีฟ้า
คนไม่มีอาวุธอ่ะชุบชุบเพื่อนหน่อยพี่
หาชุบอยู่หาชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยไม่มีเอวะใช่ปะเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไอ้เหี้ยติดซุ่มเหรอวะ
เล่นหาชมพู
ทราบรับทราบ
บาโดด
ยัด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 
ชุบเพื่อนหน่อย
ชมพูชมพูชมพูปิดชมพูหน่อยปิดชมพูหน่อยครับเยอะ ฟ้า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 ตรงเสา
จะหมดแล้วชมพูจะหมดแล้ว
เกิดมาแล้วดิเพื่อน ใครชุบกูซ้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
ยืนพี่นุ๊กพี่นุ๊กยืนให้พี่
โบ
พี่นุกทีบอีหมอ
ฟ้าชุบฟรีหนึ่งนะ
เขาเกิดเขาเกิด
ลุมเลยลุมเลยฟ้าซ้อนฟ้าจะซ้อนฟ้าคือเพื่อนฟ้าคือเพื่อนพี่
เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมายังไงก็ไหวเอาเพื่อนขึ้นมา
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาพี่เพื่อน
ขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาได้อีก
ชุบเขาจะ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 ชุบ
แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
วงเริ่มบีบแล้วนะวงวงเริ่มบีบแล้วนะระวังด้วย
ลำอยู่
ให้มีเล่นให้มีเล่นพี่ให้มีเล่นให้พี่เล่น
ช่วยไปไหนให้
มามามา
ทีบให้
เล่นได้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 
ชมพูพี่เหลือชมพู
ทีบทีบ
ไม่ได้ทีบกู
ติดเสา
ไปถอยรอบถอยรอบ
สวย
เอ้ามีดเบิร์ดอะไรก็ได้
สั่งไม้ออกกูเหงาดินี่
ครับเลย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 
คุยกันพี่คุยกัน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 
คุยกันทีมคนเดียว
คุยกันสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยโดนหญิงลุมมาใช่ไหม
คงฟอร์มนี้ไว้
จะเล่นประหยัดของแม่งตบสายตบขวาตบสายตบขวาตบไม่หยุด ไอสัตว์มาเล่นประหยัดของแม่งเปลืองกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยว่าแล้วแม่งต้องแจมไอ้เหี้ย
แม่งอุตส่าห์วิ่งไปบอกเสียไม่ได้นะ ผู้หญิงต้องเปิดนะไอ้วิ่งมาแทงกูไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ
เลยนี่เมื่อกี้
ควักปากมาแทงกูเฉย
แม่งชมพูแจมไม่ว่ากับมาชมพูไม่ว่าไอ้เหี้ยฟ้าไปเซ็ตยังเข้ามาแจม
เขียวยากูมีเกาะเขียว
สุดอะ
จะแทงพี่หนวดหลายรอบมากชมพูชมพูอ่ะ
ฟอร์มนี้ไว้เผื่อมี story
เป็นไงครับสภาใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไหมครับสภา
เก่งครับเก่ง
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมไปบอก
อะไรนะครับแก่
อย่าจก
เก่งเก่งครับ
ฮะใครแก่ครับไม่มีครับ
อ๋อนึกว่า อ๋ออ๋อขอโทษ
พูดว่าเก่งครับ
โอเคครับโหสว่างเลยแดด
บางกรวยเหรอ บางกรวย
มาต่อนะ
ไอ้บา มึงลืมแอดให้กูอะขับมาสภาเลย